แล้วเราก็จะเดินแรงได้เลยใช่แต่ละคน
อย่าแหม เอาให้ขาดเอาให้ขาดก่อน
ชอบอ่ะ
เลยบอกให้พยายามฝืนอยู่เนี่ยเอาให้แม่ขาดเลยวันนี้
ใครวะน่ะโพสอะ อยู่บนตึกที่เราน่ะ
ไอ้เขาอยู่บนตึกที่อะไรอะ เขาอยู่เพื่อ
ตึกธนาคารใหญ่เพื่อน
เขาอยู่เพื่อ
ตึกธนาคารใหญ่
เขาอยู่เพื่อ
ตึกธนาคารใหญ่
เขาอยู่เพื่ออะไรวะอะไรเขาบวกเหรอ
ไม่ไปไม่ไป
ไปทำไมอ่ะ
ไม่ เขาคิดว่าตัวเขาได้เปรียบอยู่ปะวะ
เออเขาคิดตัวเขาได้เปรียบเหรอวะ ให้ไปทำเหี้ยอะไรวะ
เราเข้าไปถ่ายรูปจิบเบียร์
อะไรวะ
ไอชมลงรถหน่อยชม
ลงรูปจิบเบียร์ชิวๆดีกว่า
ไอหลง
กูงงเลย
เราไปจิบเบียร์ข้างในดีกว่า
เขาเข้าใจผิดเหรอวะไอ้เหี้ย
เขาแบบไหนวะกูโคตรงงเขาแบบไหนวะ
ไม่เขาคิดว่าเราจะหาเปล่า
เขาเข้าใจว่าเขาได้เปรียบอยู่เหรอ
เออเขาคิดว่าเราจะไปหาตลอดเลยวะ
ซันเฟอร์ก็ใช้แค่ซันเฟอร์
นี่มันสนามแข่งนะน้อง ไม่ใช่สนามซ้อม
ไอ้เหี้ย
เขาคิดว่าเขาถือแต้มเยอะเหรอมั้ง
นี่มันสนามแข่งนะน้องไม่ใช่สนามซ้อม
กูโคตรงง
โนหนึ่งจากไหน
ไม่เขาเพิ่งคิดได้เราก็เตือนเขาหน่อยดิ
ไม่เรื่องผมบอกดิผมมี15แต้มนะ
ไอ้เหี้ย
เอาดิผมมี15แต้มนะพี่บอกดิ
เดี๋ยวมาเหม่อแป๊บนึงนะทุกคน
ใครมีตังค์ในตัวมาซื้อเบียร์
เขาไอ้เรื่องแน่นอนพี่ confirm ไอ้หลงของอะไร
เดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวฉันมา
23
เอากี่ขวดเพื่อนประมาณ
เอามา2 ขวด
จะแบทแมนเหรอ
แล้วไอ้เหี้ย
มาดิ
ดูไว้ฟอร์วอร์ดให้ข่าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพวกกับโลลูกเป็นแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาก็ปืนที่มึงดับอันนอนให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นดูไว้ฟอร์วอร์ดให้ข่าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพวกกับโลลูกเป็นแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาก็ปืนที่มึงดับอันนอนให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นอย่าให้เฮียหลงมันขึ้นเสียงกูสอนพวกมึงเสือกเถียงพอจะสตีฟบางเทนพวกมึงกระจอกจิบกระเด็นว้าวตียันเช้าแล้วกูไม่เพี้ยมึงที่หายไปนอนเกียร์ที่หาเงินแล้วก็สับกระส่ายดูไว้พวกกูก็ไม่แบ่งเป็นไฟไหลกูอยากเจอของจริงไอ้สัตว์ที่ไม่ใช่พวกตัวตลกไอ้เว้ยบางทีเจอเสี้ยนไม่ได้ขบในเพลงวันวาสนาไม่อยู่ในเกมเฟียแล้วพวกกูมองไม่ได้เสียก็ถอยไม่ดอกสับสนไม่ออกไปปืนแต่กระหม่อมมันจะรู้หลังหัวเฮียเฉินอยู่เฉยเมียมึงก็อยากได้เป็นผัวอะไรไอ้เว้ย เฮียเฉินกูแม่งโคตรหล่อเลยวะ ไม่ต่างจากพวกขยะอย่างมึงนะกูให้แค่เนี้ยฟังนะ ดูไว้ฟอร์วอร์ดให้ข่าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพวกกับโลลูกเป็นแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาก็ปืนที่มึงดับอันนอนให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่นดูไว้ฟอร์วอร์ดให้ข่าวกันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่ไม่เคยคุ้มพวกกับโลลูกเป็นแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวขวาก็ปืนที่มึงดับอันนอนให้น้องกูไม่ใช่สนับเก่งรับหลังแต่ไม่เก่งกับกูโทษทีปืนพี่มันลั่น
จิบเบียร์ชิวๆ
ปากซิ่งกับเวลาว่างๆไปฝึกนายน้องก็จะโดนพวกกูกำหลาบสิ้นไอ้บิลลี่ Bun Reuang มันจะจับทิ่มแทงขาพวกแม่งให้กระหลับดิ้นเพราะพวกกูแม่งเป็นตำนานแซงให้เขาเห็นว่าพวกมึงแม่งกากนิ่มเป็นเศษบรรจุกระสุนเตรียมยิงหูมึงกระบาลแตกและพวกกูมาสอนให้มึงรู้ว่ามึงควรหยุดกากพร้อมกับปีเตอร์ที่จะหดหัวมึงให้กระบาลแหกและมึงไม่ต้องสงสัยทำไมดูไว้พวกกูไม่สุดกว่าว่ามาชมพูมาปิดบัญชีก่อนจากลาสัตว์หมัดเข้าที่หน้าให้มึงลืมการจากมาจอนนี่เตรียมเก็บศพใส่สวะขยะตาแล้วมึงก็รู้ดีไอสัตว์ดูไว้กูดูดดังราชา
ดูไว้ฟอร์วอร์ดที่มึงเข้ากันจัดมึงดูกันสัตว์ที่นี่เป็นแค่คุ้มพวกกับโลลูกเป็นแก๊งพอยังต่อหน้าไว้กูรับหลังมึงห้าวควักปืนยิงมึงดับอันนั้น
เดินขึ้นไปควักของนะเผื่ออยู่
เฮียแล้วไอ้ เฮียไอ้ MV นี่อีกนานไหมครับได้ถามน้องปะ
นานอยู่ครับน้องมันจะไม่เทพขนาดนั้นมันเลยช้า
อ๋อแต่น้องทำให้อยู่ใช่ไหมครับ
ทำอยู่ครับทำอยู่ส่งให้ทุกอย่างหมดแล้ว
ใครดึงขา
แต่สูตรใหม่ยังไม่ส่งเดี๋ยวไปส่งสูตรใหม่ให้
ถ้าผมพอตัดได้นะเว้ยพี่เฉิน
ตัดคลิปเหรอ
อะไรนะ
ตัดคลิปเหรอ
ตัดกระดาษอะ
มึงตัดใจจากคนเก่าก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
จึกดอกนี้จึก
เลิกก่อนดีกว่า
เงียบเลย
จึกเงียบเลยหลายเงียบหลาย
ไม่ใช่หลอกเล่นไม่ใช่หยอกเล่นไม่ใช่หยอกเล่น
แดงสี่เขาไม่ทำร้ายกันนะเว้ย
เอ้ยขอโทษคนในแดนขอโทษคนในแดนขอโทษคนในแดน
แล้วบอกไปด้วยกัน
ไอ้บัง มึงยังหนักหัวเหมือนกูไหม มึงเมื่อคืนมึงไม่ได้เตะหัวกูใช่ไหม
เชีย
ไอ้ปะพี่ปะ
รู้สึกตึงเหรอ
เขาก็ด้วยนะเขาก็ด้วย
ขอให้ขวดขอให้ขวด เชี่ย ผมกลัวว่ะฝั่งนู้นเขาได้เปรียบอยู่อ่ะเขารอเราแล้วอ่ะ
อ๋อนี่เขารอรถพวกมึงออกอะเนี่ยเวน
ไม่
โทษทีคุณโทษทีโทษทีครับ
ตี
ชมปลดล็อกหน่อยเพื่อนชมปลดล็อกหน่อยเพื่อน
ก็เงี้ยเนาะนักเรียนภาคค่ำอ่ะ
เจ้าแบท
ไม่ค่อยอยากมีคนคุยด้วย
เจ้าแบทแมน
ฮัลโหลติลีอ่ะ ฮัลโหลติลี ติลีปีเตอร์รอก่อน
เอ้แบ็ค
เราฝั่งข้ามเราฝั่งตรงข้ามติลีปีเตอร์ไม่อยู่
กินอีกขวดน้องเห็นปีเตอร์บอกกินขวดนึง
ซ่อมมาชัวร์เดี๋ยวพี่มงซ่อมมาชัวร์เดี๋ยวเมื่อกี้โดนชน
มีช่างเหรอ
ใครโดนชนแรงๆอ่ะไอ้ไปซ่อมอู่ช่างได้เกียร์
ไม่ต้องอู่อย่าใช้
อู่ได้อู่ได้อู่ได้ไม่ต้องรีบเลย
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องผ่านของแล้วไม่ต้องผ่านของแล้ว
คนที่เขาตามหามันต้องเป็นเขาตามหาเราเว้ยไม่ใช่เราตามหาเขาแล้วตอนเนี้ยไปอู่ช่างนะ
เขียว
โอเคโอเค
เป็นที่รถ
แล้วก็ไม่ต้องรีบขับนะอู่ช่างไม่ต้องรีบไปทางนู้นเลยย้อนไปทางนู้น
อ่ะมาเดี๋ยวนำให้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 
เขาอยู่ตึกไหนอ่ะปีนไปตึกข้างๆแล้วยิงเล่นได้
ปล่อยไปเลย
อย่ายิงอย่ายิงเปลืองเปลืองเปลืองไม่เอาหรอกเปลืองเลยปล่อยเถอะ
ปล่อยไปเลยปล่อย
ได้คันไหนซ่อมก่อนเลย
แล้วคันไหนไม่ซ่อมจอดชิดซ้ายไปเลย
อ๋อนึกว่าหายไปเลยอุ้ยโทษครับ
ซ่อมคันไหนคะ
ซ่อมหน่อยครับ
ซ่อมหมดเลยนะซ่อมหมดเลยครับ
แล้วรอบนี้อยู่ดีพอเขาเห็นเราแต้มนำเขาก็ไปหลบเพื่อให้เราขึ้นไปทางเดียวไปหาเขาเลยนะเพื่อ
แปลกเนาะ
มันจับกันปะวะ
ซ่อมไหมคะ
ซ่อมเลย
ใช่มันสลับกันครับ
มันเป็นแบบแผนที่เขาเซตมาหรือเปล่า
เซ็ตมาให้ตัวเองเสียเปรียบแล้วไปหลบอ่ะนะ
เราอะไรอ่ะ เป็นแผนสายเส้นแผน
ไงให้พี่ประมาทให้พี่รู้สึกประมาทก่อน
ปัญหาคือไอ้เยี่ยวันแรกเยี่ยบังเจอไฟแรกเยี่ยบังแท็กแล้วได้ด็อกแท็กทองมากูฮาเลยสัตว์ เหี้ยไม่กูฮาเลยชิบหาย
ก็น่าจะลืมอ่ะว่าเขาถืออันนั้นอยู่
ไม่มันน่าจะหิวมากกว่า
หิวแต่หิวเห็นเลยวิ่งแบบลงรถมาจกกระตีบอ่ะ
หิวจัด
เดินแบบนิ่งๆเลย
ก็แสดงว่าแผนแรกที่มันคิดไว้อะคือมันจะเอานำเราแล้วก็ไปขึ้นอยู่บนนั้นอะที่เขาทำ
ใช่
ใช่
100% อันนี้ 100%
แต่เขา
แต่แผนแรกเขาพังเขาเลยใช้แผนสองขึ้นไปรอนะ
ก็บอกยืนไปเถอะยืนให้ตายบนนั้นอะ
ไม่แผนสามเพื่อน
ไม่เขาคิดว่าพวกเราไม่เขาคิดว่าพวกเราหิวเรื่องขนาดเลยเหรอ
เขาคิดว่าพวกเราคิดตามเขาหรือเปล่า
อ๋อพี่มัน
คือเราอยากตีแต่เราไม่ได้โง่เขาต้องเข้าใจด้วยเราอยากตี
เออ
มันอยู่
พวกกูเลือดร้อนก็จริงแต่พวกกูมีสมองไงคือมีสมองไง
แต่ตึกที่เราไปหากันวันนั้นไง
ไอ้ตึกที่เราไปเล่นไอ้นี่เดียวหาตำรวจเล่นไงเออนั่นแหละปล่อยไปเลย
ตึกกระดาษนะ
ธนาคารใหญ่อะ
กระดาษปืนอ่ะตึกนี้ไม่ใช่เหรอ
2,400 ครับ
ดูก่อน
เราไปยืนกันหลาย
ไม่ธนาคารใหญ่เพื่อน
ไม่เขาบอกแถวนั้น
เออใช่
ดี
ใช่
รู้แล้วรู้แล้ว
ลงหนังลงหนัง
เลยขับไปบนดูเล่นเดี๋ยวไม่ต้องยิงนะไม่ต้องยิงไม่ต้องอะไร
แต่ค่าซ่อมช่างก่อนจ่ายค่าซ่อมช่าง
เท่าไหร่ครับทั้งหมด
2,400 ครับ
เติมน้ำมันกันด้วยครับทุกคน
ช่างคะเปิดประตูให้หน่อย
น้ำมันเลยนะเติมน้ำมันกันด้วยนะ
ไอ้จ้าเราไปเติมน้ำมันให้หน่อยดิเพื่อน
เออได้ครับ
เออกูขึ้นบนรถ
เฮ้ยโทษครับ
ขอสู้ก่อนทุกคนขอแป๊บนึงนะ
แรงแรงกว่านี้ด้วยเลี้ยวง่ายแรงกว่านี้ด้วย
เติมได้เลยเพื่อนในรถอะโอ้อยู่กูเติมได้
โอ้ปีเตอร์จะใช้ถังทำไมวะน่ะ
ไอ้จ้าไปกดถังเอาข้างหลังไม่ใช่
เรา
ตอนแรกมันเต็ม
เออไม่เป็นไร
เหมือนแมปที่แล้ว ไม่เป็นไรเอาใหม่
เมื่อนึงเพื่อนแป๊บเดียว
เออโอเค
ผมรู้แล้วพี่ไปเผารถใต้ตึกมันดิ
ไปเผารถใต้ตึกเหรอ
เออ
เผารถใต้ตึกแม่ง
ใต้ตึก
ค่อยๆไปค่อยๆไป
มันก็ต้องเป็นเพลงนี้ว่ะทุกคน
ไม่ต้องชนนะถ้าชนรถเราพังเองไม่คุ้ม
ช่างคะซ่อมหน่อย
ไอ้เรื่องมันล็อกหมดแบบนี้
ไอ้เผาดิเผา
เผาเลยเผาเลย
เผาได้เผาได้
ได้เหรอเผาได้เหรอ
เผาได้เผาได้มันก็ต้องลงมา
ไปค่อยๆไป
ตลอดมา
ไม่หมายถึงว่าแบบเต็มๆอ่ะมันระเบิดได้เหรอ
ระเบิด
ระเบิดระเบิดระเบิด
เออได้
เผาล้อไงก็ระเบิด
แล้วพอมันลงมาเราขึ้นรถนะ
ขึ้นรถแล้วไปเลยให้มันเดินไปเรื่อย
เออพอมันลงมาเราขึ้นรถถ้าเกิดว่ามันลงมาจริงๆเราไล่นะเจอกระดาษเขียวโอเคไปพร้อมกันไปพร้อมกันไปพร้อมกันโอเคแต่ขึ้นรถก่อน
เอาของด้วยเอาของด้วย
กระจก
คู่เช็คคู่
เอ้ยเช็ค dog tag เจงกันด้วยเว้ยอย่าลืมอย่าหายไปไหนนะ
อยู่ครับ
เหี้ยเดี๋ยวกูได้เหี้ย
พี่ไหวป่ะพี่น่าไหวนะ
เหี้ยอย่างงี้เมื่อกี้แม่งเปรี้ยวขึ้นคอเกือบอ้วก
โรตีเทคไม่มีเศษอาหารนะเขาไม่ได้แถมมาด้วย
ไปไหนก่อนอันนี้ไปไหนก่อน
ไปดูธนาคาร
ค่อยๆไปก็ได้ค่อยๆไปค่อยๆไป
ไม่ต้องรีบเลยค่อยๆเลยค่อยๆเลยไม่ต้องรีบเลยจะทำไมอ่ะ
ขับสัก40แล้วกันกลัวชน
ขับช้าขับช้าไปเลย
ช้าๆรีบค้ารีบงาม
ไอ้บิลลี่
ว่า
ลงจากไอ้บันไดอ่ะแล้วมึงยิงล่วงมันตายวะ
เออน่าจะล่วงนะเรามันต้องดูไว้ว่า damage เท่าไหร่ถ้าหัวมันฟาดไม่แน่ถ้าหัวฟาดไม่แน่
ธนาคารใหญ่บนหัวธนาคารใหญ่ตึกข้างหลังอ่ะ
อย่าเสือกมาอ้างว่าเราเหมือนกันว่างๆมึงดูสักบ้างจะเกิดกี่ชาติก็ช่างกูไม่มีวันเหมือนมันจะเอากี่ยกถ้ากูต้องรบกับค่ายเอาง่ายๆคำสาปแช่งบนหลุมศพมึงใช้เงินมันลบไม่ได้มันคงไม่จบง่ายๆกูไม่เคารพไม่ไหวและต่อให้หน้ามีดินกลบมึงก็ยังคบไม่ได้ถ้ามึงไม่จริงอย่าเสือกได้คิดมาชวนกูเพราะกูไม่ผิดคำจนตัวตาย just like กวน
ปืนมันเป็นเขาได้เปรียบครับ
กูไม่อยู่ในจุดที่กูสมควรคู่แต่ใครก็
เขาได้เปรียบอยู่ที่วิธีการเล่น
ขวา
อยู่ในจุดที่มึงสมควรอยู่แค่อยากจะยื่นมือมาช่วยก็รีบดึงแต่ควรจะเอาให้
เขารู้ว่าไหนได้เปรียบอันไหนไม่ได้เปรียบตั้งแต่แรกมีเวลาให้เตรียมพร้อมด้วย
เรื่องจริงมันอีกทวีปนึงอย่ารีบ
ยังไงแล้วใช่ครับเราจะไม่หยุด
มึงบอกว่าเรามันเริ่มกันใหม่
ไม่มีใครเห็นใจเราไม่มีใครเห็นใจศัตรู
ไปเอามาใส่ให้บรรยากาศมันโล่ง
ไม่มีใครเห็นใจศัตรูมากกว่าแบบว่าเห็นใจตัวเองครับ
นี่
สนามรบ
เขาตามเราแล้วเหรอ
ไม่ใช่สนาม
ไม่เขาลืมตัวเองว่าตอนแรกว่าเขาต้องล่า
ถึงมันจะเป็นสนามเล็กๆเหมือนพวกเราก็เถอะ
เอาที่ร้านไปทำเนี่ย
เขาวิ่งมาหรือเปล่าพี่
ไปเขาไปเอารถมาแล้วพารถมาแล้วน้องพารถแล้วครับพารถแล้วเขาบอกว่าเขาบอกมาแล้วเออเขาโทรมาขอพี่ไงขอพารถก่อนนะครับ
เอาข้างหน้า
เออ
แต่รถอยู่ไหนวะรถอยู่ไหนวะ
รอแลนเขียวแม่งเลย
เออไปแลนเขียวไหมบอกเขาแลนเขียว
ผมบอกเขาไปแล้วนะว่าอยู่นี่รอดูสักแป๊บไม่รอว่าเขาจะมาไหม
ได้รอดิ
รู้
แป๊บนะพี่เดี๋ยวผมไปดู
นี่ไงไอ้กะเพรามันหมายถึงไอ้นี่แหละร้านงัดร้านแหละตรงนี้เห็นไหมร้านค้างหลัง
ไม่ถ้าเขามาจอดฝั่งตรงข้ามแล้วลงหมดอะจะเอาไฟใหญ่เหรอ
น่าจะเอาไป
ไอ้โทนี่มายังอ่ะ
แล้วทำไมถึงคิดว่าเราต้องลงวะ
เราก็ไม่ต้องลงดิผมพุ่งมาชน
ยิงให้ขาเบี้ยวดิพี่แบบ
แล้วทำไมถึงคิดว่าเราจะลงวะ
ถ้าผมบอกเลยถ้าเขาเจอเราเขาพุ่งมาชนเลยนะเว้ยตอนเนี้ยว่าให้เราลงสักคันนึงอ่ะ
เอาเฮ้ยเอารถมีปืนหลบหลบหลบซ้ายหลบขวาไปนะ
ใช่ไหมพยายามเล็งตีหัวไว้เมื่อเป็นคนล้มอ่ะ
ได้สัญญาณพี่เดี๋ยวพี่บอกให้ลงให้ลง
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพี่ให้สัญญาณเล่นมาคู่กัน
เดิน
มันเป็นรูปเราอยู่
คือตอนพี่ยิงอ่ะยิงครับพอล้มหนึ่งอ่ะพี่หาคนต่อไปเลยคือผมตีตัวแรกตายไปคนต่อไป
ไม่แผนคือตอนที่มึงคุยได้แต่พอหลังจากสถานการณ์จริงมึงตีตัวแรกยังไม่ตายเลยเฮีย
แผนเยอะ
ยังดี
แผนเยอะนะไอ้สัตว์
แม่งบอกกูเว้ย
เฮ้ยขวา
มาแล้ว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 
ไปไอโจออกไอโจออก
เอาคันนี้เดี๋ยว
ได้ได้เสียได้เสีย
ได้เสีย
คันเดิม
เอาคันนี้มีปืนมีปืน
คันเดิม
ปล่อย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 
กูเล่น
ปล่อยปล่อย
ลงลงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ลงลง
ช่วยกันเองนะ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 แบ็ค
รถความรถความ
ปืนความปืนความ
เล่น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 
วายเป๊ป
ไปไปไป
ตำรวจมา
สวยสวยสวยเอาดิเอาดิ
อุ้มไปด้วยต๊อก
ตำรวจมาเลย
พี่คาราเมลตายตาย
เออเอากลับป้นไปเลย
ปอนไปก่อน
ไปเลย
ตำรวจดิตำรวจมีคนเดียวยิงตำรวจไปตำรวจมีคนเดียว
เรือป้นกูเรือร้อยป้นกูเยอะ
เฮ้ยไอ้จอนไอ้จอน
ไม่ได้เล่น
เอาดิพี่เจมส์
เราไงเราไงเราไงแล้วพวกมึงอ่ะทำไม
ลน
ยังพอของ
ผมหนีครับผมหนีครับผมหนีอ่ะไอ้เหี้ย
ผมหนีครับผมหนีครับผมหนีครับ
หนีผมหนีผมหนีนะผมหนีนะ
จอนขึ้นมาจอนขึ้นมาจอนจอนจอนขึ้นมา
พี่หลงอยู่นี่พี่หลงอยู่นี่พี่หลง
เพื่อนเพื่อนเราจะหนีเราจะหนีเราหนี
ผมหนี
ไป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 ผมเลยไปผมเลยไปผมเลย
จอมโอ้ยอุ้มมาหน่อย
ไปไปไปพี่เดิน
แป๊บแป๊บ
อุ้มมืดอุ้มมืดอุ้มมืดคนหนึ่งได้ปะ
เอ้าขึ้นรถอยู่คุณตำรวจ
เฮ้ยกูอุ้มเอง
ได้มาหนึ่งได้มาหนึ่ง
เอาเลยนะครับ
ไม่เต็มบัง
ได้มาหนึ่งพี่หลง
ไป
เอาโทนี่ไปก่อน
ไป
ขึ้นก็ไม่
ไม่ครับผมไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครบแล้วปะครบแล้วปะ
มีคนสลบอีกไหมอ่ะ มีคนสลบอีกไหมพี่หลง
ที่อุ้มได้อ่ะมีปะ
ลองดูก่อน นี่รถบังรถบังบังอยู่ไหนอ่ะ
ขึ้นท่อครับ
ไอ้ติ๊บบังอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อยู่ข้างหลัง
ไม่กลับรถเอโทนี่ก่อนนะ
จับไปเปล่า
ไม่คุณตำรวจผมขอเชิญรถกลับได้ไหม
จมไปเอารถโทนี่ปะ
ไม่ผมขอเอารถกลับครับเอารถกลับครับเอารถกลับครับ
ซ่อมซ่อมซ่อมสี่
พี่มีใช้เลยลืมใช่ไหม เมื่อกี้คือภาพผมอะ มันทะเลาะกันในหัวเว้ยแต่ช่างมันเถอะ กูผมไม่ได้กลัวเสียอะไรเลย แต่ไม่ได้เล่น ไม่ได้ไว้เหี้ยอยากเล่นชิบหายไปเมื่อกี้
กูดูว่ามันเอา
ดูดิดูหลังก็ดิดู
เราถ่ายมือยังอยู่เราถ่ายมือยังอยู่
ดูมือกูดิ
ได้มาหนึ่ง
มีใครได้บ้าง
รถไม่กี่คันน่ะรถเราไม่กี่คัน
เฮ้ยชม
กูได้หนึ่งกูได้หนึ่ง
ไม่มึงดูด็อกแท็กดูด็อกแท็กคนนี้หายเปล่า
หนึ่งหนึ่ง
เนี่ยแล้วผมทำไงอ่ะสภาพผมทำไง
ไม่น่าหาย
ไม่หายไม่หายไม่หายคนนี้ได้มาหนึ่งคนนี้ได้มาหนึ่ง
รอฟื้นก็ได้ไม่ต้องจบ
คันนี้รถมันคันนี้รถมัน
ชมรถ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 
คันนี้รถมัน
หมอครับฝากชุบหน่อยเอ้า หายหมอครับเห็นศพไหม
วางเลยครับ
เห็นครับเห็นครับเห็นครับ
ห้องหนึ่งเลยห้องหนึ่งเลย
ห้องหนึ่งห้องหนึ่งไปเลยห้องหนึ่ง
จัดการ
หมอครับเลย
เราอ่ะ ฟ้า เราโดนเหลี่ยมตำรวจมาเว้ยพอเราขึ้นรถแม่งตีจ่อ
รู้เมื่อกี้มึง ขออนุญาตใส่บินครับ
ครับ
ชื่ออะไรชื่อดำ ไม่ใช่ชื่อ
มาค่ะ